ปีหน้านะครับก็ อยากเจอแฟนๆบ่อยๆ
อื
แบบว่าเพราะแฟนๆชอบบ่นคิดถึงเราไงเราก็เลยแบบว่าอยากแบบมาเจอแฟนๆบ่อยๆครับผม
ม เออ นี่แล้วเป็นแฟนเราอยากเจอน้องปิงไหม อยากเนาะเรา support อยู่แล้วนะครับขอให้ได้เจอกันบ่อยๆเลยผมเชื่อว่าแฟนๆน่ารักทุกคนอยู่แล้วอ้าวมาของมีนบ้างเมาส์
ครับ
เมา
หนึ่งเรื่อง
เขาบอกเมาส์มีนปิงเออเมาส์
เมามีนปิงหนึ่งเรื่อง
ไม่ใช่เมาส์
เออ
เมาเรื่องอะไรดีวะ
ปิงนะ ไม่รู้
เออหรือถ้านึกเรื่องเขาไม่ออกเรื่องตัวเองก็ได้อะ
เนาะ
ช่วยกันก็ได้โอเค
ช่วยกันช่วยกันเออช่วยกันเมาส์อ่ะหนึ่งเรื่อง
เปล่า
เออ
อ่า เมาส์มีนปิงหนึ่งเรื่อง
เออมีช่วงนี้ไหมแบบช่วงนี้ที่แบบไปทำกิจกรรมด้วยกันแล้วหุ้ยเรื่องนี้น่าเมาส์อยากมาเล่าให้แฟนๆฟังมีไหม เอออย่างนี้ก็ได้
เอ่อ
หรือสักหนึ่งอย่างที่แบบเฮ้ยเขานี่ไม่แหมไม่เหมือนคนอื่นนะเรื่องนี้
แป๊บนึงระหว่างรอผมคิดพี่โอปี้กินน้ำหมดแก้วก่อน
เอออ่ะเดี๋ยวผมกินน้ำก่อนแล้วกันผมเริ่มคอแห้งแล้วผมกินน้ำรอ
ชื่อเลยเนี่ย
นะระหว่างนี้ให้ได้นึกไปก่อนนะหรืออยากฟังเรื่องเขาเมาเรื่องไหนดีกว่าอ่ะมีไหมแฟนๆ
เออมีไหม
ลองตะโกนมาซิมีเรื่องไหนอยากเมาไหม
เรื่องเต้น
เออมีไหมแฟนๆลองตะโกนมาซิอยากฟังเรื่องราวประมาณไหน
เรื่องเต้น
อ่ะเรื่องอะไรนะครับเมื่อกี้เรื่องอะไรนะ
เรื่องเต้น
ตื่นเต้น
เต้น
เรื่องเต้น เรื่องเต้นเรื่องผี เรื่องผี เรื่องผี เออเรื่องผีเหรอ มีไหมมีไหมเออเรื่องผีมีป่ะ
เรื่องผี
เออ
ไม่มีอ๋อแต่ อ๋อแต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่ง
อ่าเมื่อกี้ผมไม่มี
มันมีอ๋อไม่มี
มีแล้วนะนี่มีแล้วนะเออผมยืนบังเหรอขอโทษนะถ้ายืนบังอ่ะผมลงให้
มี ตอนนั้นจำไม่ได้ ตอนนั้นจำไม่ได้ว่าแบบไปประเทศไหนนะแต่เหมือนตอนนั้นนะผมมานอนก่อนแล้วเหมือนพี่มีนะออกไปคุยโทรศัพท์ข้างนอกไปคุยธุระอะไรสักอย่างหนึ่งตอนนั้นดึกแล้วประมาณตีหนึ่งตีสองแล้วแบบ
อืม อืม
แบบว่าผมมันก็นอนใช่ไหม แล้วผมก็ได้ยินเสียงแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็แบบ พี่มีนไปไหนวะอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่อยากอยู่ห้องคนเดียวอ่ะ
เออ
คือตอนนั้นผมก็แบบได้แต่หลับตาอย่างเดียวคือไม่กล้าลืมตาไง
อืม
ก็คือแบบหลับตา แล้วก็จน คือปิงอ่ะไม่รู้สึกตัวนะตอนที่พี่มีนกลับเข้ามาอีกทีนึงอ่ะคือปิงหลับไปแล้วแต่ปิงรู้สึกว่าตอนที่ปิงแบบหลับตาคือมันนานมากๆกว่าจะหลับอ่ะ
เออ เผลอหลับ โอ้โหเพราะความรู้สึกเลยว่าน่าจะมีอะไรบางอย่าง
ใช่ ใช่มันเหมือนเป็นแบบว่าเรียกว่าไงของผ้าม่านที่มันจะแบบเป็นพลาสติกแล้วมันจะกระทบกับกำแพงอ่ะแก๊ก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 
อ๋ออ๋อเสียงมันจะดัง แก๊กแก๊ก
เสียงลมว่า
แก๊กใช่
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่คือคุณเมาเรื่องตัวเองนะ
อ๋อ
บทลงโทษนี่คือ
คิดไม่ออก
มีนต้องเป็นคนเมานะแต่เอาเขาบอก
เออคิดไม่ออกไม่แต่ปิงเล่าให้ผมฟังแล้ว
อ๋อนับรวมเหมือนกัน แหมสุดยอดบทลงโทษเขาก็เหมือนบทลงโทษเรานะสุดยอดมากแต่อ่ะมาบทลงโทษผมดีกว่า
กินน้ำหมดแก้ว
เนื่องจากว่าผมต้องดื่มไงต้องดื่มหมดแก้วไงแต่ดื่มคนเดียวมันก็จะแบบไม่ครบเซตไง
ไม่มี อ่า
งาน celebrate วันนี้ทุก